การจูนลูกรีโมทนะคะ กดปุ่มนี้ ถ้าเป็น 328 เนี่ยจะเป็นปุ่มสีขาวที่เขียนว่าปุ่ม Study กดค้างไว้ 2 วิให้ไฟสีแดงสัญญาณนี้ตัด แล้วมากดที่ลูกรีโมท 2 ที ปุ่มไหนก็ได้ แค่นี้รีโมทใช้งานได้แล้วค่ะ อีกทีนะคะ อันนี้ใช้งานไม่ได้นะ จูนลูกรีโมทนะคะ กดปุ่มนี้ ปุ่ม Study ค้างไว้ 2 วิ กดค้างไว้ 2 วิจนไฟสัญญาณสีแดงนี้ตัด แล้วมากดที่ลูกรีโมท 2 ที ปุ่มไหนก็ได้ แค่นี้ค่ะ ใช้งานได้แล้ว อย่ากดนานจนเกินไปนะคะ ถ้ากดนานเกินไปประมาณ 8 วิเนี่ย คือต้องล้างรีโมทใหม่ทั้งหมด ถ้ากดแค่ 2 วิเนี่ยก็คือการจูนลูกรีโมท ถ้ากด 8 วิคือการล้างลูกรีโมททั้งหมด